จะพาไปเที่ยวร่มไผ่ไทรย้อย อันนี้ระหว่างทาง ชมวิวต้นไม้ไปก่อนนะคะ อยู่ที่จังหวัดระยอง อำเภอปลวกแดงนะคะ แล้วก็อยู่แม่น้ำคู้ นี่นะคะ โอ้ฝนตกด้วย
หมายถึงว่าหน้ามาวิ่งไง
แต่มันสวยดีนะต้นยางทางเข้าเนี่ยนะ
เป็นอุโมงค์เป็นซุ้ม
เขาไม่ให้เอาน้องหมาเข้ามาแม่นะ
มี
ธรรมชาติ เที่ยวร่มไผ่ไทรย้อยที่ปลวกแดง เอากล้อง
ก็ ลองมาดูกัน
ขาเปียก นี่ไงเป็น เอาแค่
ถ้าน้ำถ้าน้ำแห้งกันเนาะค่ะเนาะ
ไม่มีคนมาแล้ว
เขาถึงไม่อยากให้เราเอาเหล้าเอาอะไรอย่างไง ใช่ป่ะ อืม เนี่ยร่มไผ่ไทรย้อย
สายย้อย สายย้อย
นี่ อ๋อนี่ไง
ไม่ซุ้มนั่ง
นี่ไง
เราต้องนั่งริมน้ำมั้ง
อืม ถ้าได้ริมน้ำอ่ะ ใช่แล้วก็เราก็ไปเลือกดู น่าจะ
บ้า หน้าที่อยู่ในน้ำนั่นเองครับ
ระวังลื่น อืม อืมเป็นอย่างนี้ โอ้ เขาก็ห่อมาด้วยมา
เอาไม่ใส่แล้วลูก
เราก็ซื้อมาด้วย
เอา เปิดมาเลยนะลูก
ว่าโอเคให้มานั่งแล้วไปกิน
ย้อยไปนี่เขามีข้าว อันนี้หมดเลย อ๋อ ลองลองลอง มาเร็ว โอ้ยาวมากเลย ก็จะมีที่เล่นน้ำ
อ๋อลูกใบตรงนี้ใส่ย้อยตรงนี้
ใช่ นี่ไง ไทรย้อย นี่ไง ร้านค้าเยอะแยะเลย อืม โอ้มีห่วงยางด้วยนะ มีห่วงยาง ให้เช่า
มันแปลว่าตอนแรกมันจบไปได้เยอะแต่ว่ามันดูไม่สวยเพราะว่ามีไอ้ร่ม
ใช่ <laughs> มันรกอ่ะ มัน
นะครับ
เออ น้ำเขาก็ใสอยู่หรอก
ไปดูน้ำที่ไหน
เนี่ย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 น้ำมันก็ใส ขออนุญาตถ่ายร้านกาแฟ <laughs> คนเยอะเราก็ กลับออกมาไปเที่ยวที่อื่นต่อนะคะ ไม่ไหวคนเยอะมากเลย ก็เลยมาแวะซื้อกาแฟ ก่อนกลับออกไปนะคะ ได้คนละแก้ว
โอ้ชาเขียว
นี่นะคะ อันนี้อะไรคุณนกอะไรนะ
อเมริกาโน่
อเมริกาโน่ น่ากินอยู่ ชาเขียวหวานน้อย อืม